หัวน้อยหัวใหญ่ตาเหลี่ยมเมาเมาไม่เมี่ยวอยู่
ปลาปลาปลา ปลา คนคั่วก็สวย
ไปเสือมากระแรง
อืม
แกง แกงใส่บักบวบ คนตำเครื่องเพิ่นน่ะเอ้ย ลอยน้ำอยู่ก็มี อ่องลองแองแลง
เจ้าลอยอ่องลอง ใหญ่มาก
เขาอ่องรองของกันโจกใช่ไหมสันพ่อเขาลองลอง
ลอย อ่อง
อันนี้กินอย่างเดียวนี่ไม่มีประโยชน์เนี่ย
ไงไงไปกันละมันมีบักเห็บแปร น้ำหูมัน
กินอย่างเดียว
ซุ่มนั่นหาแต่บักเห็บให้มือเจ้าก็ได้สองตน
ขี่ออกกันเด้อใส่มันก็กินไปแต่กิน เอ้ยปลา
ปรากฏตัวใหญ่นึง
อืมปลาแกง
ทั้งหมกทั้งแกงโอ้ยบ่นี่
มันหอดเด้แบบนี้ มันหอดเท่
กินฮอดไทยกรุงเทพเด้ไทยปทุมไทยทุ่มแบนไทยโคราชเด้ไทยอุดรเด้บ่ได้กินแกงปลาแซ่บมื้อนี้
มันแบนเด้ เวลากระตัดตัวมันโหอยู่นี่
นี่นายพัน
น้ำซึมอยู่
นายท่าน
หำกัน
น้ำลายหันกัน
นายพ่อนเจ้า
เอาคีล่าสัตว์เอาคีล่าสัตว์ นู่นนั่นคือบ่เอาอันอันรถออกจากไกลๆเตาเนี่ย
อันนี้ก็กินแต่นม
ไก่
พุ่มกินนมแม่อ้วนไปได้ก็ได้พุ่นน่ะ
เอาปลาเนี่ยไปใส่เนาะ
เนี่ย ล็อกข้อบ่